ยายแสน
ยายพี่พงษ์ออมแอม
มันสิลาล่ะล่ะเดี๋ยวนี้มันบ่ฟึบคือว่าหันว่าหันเฮียนนั่นเฮียนนี่เฮียนนั่นเฮียนนี่อยู่
โดดข้ามหน้าข้ามหลังอยู่ซิ
อืม
แม่ฟ้าดีแล้วบ่
บ่
ไปว่าไม่น่าจะบอกกัน
มากันมาได้
เจ้าของเบิ่ละติ
ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆเอจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยทิตาสัพพราติงโกรัมปนะระวะกมะกมะตาตยาขังขันติสุนันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกจวรังอติมาตภูตังกาวันติจากกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเก
ยายจะบ่ไปใส่บาตรบ่
ตะขัตตมติหัตตสุทารุณันตังทาวันติโยจนะปะรังกุริมารวันตังเอเตปิสังฆสมโนจิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานาคาตมุตตรังอิวะคาปินิยาจินจายตุสวจนังกยกายมาเสสันเตนะ
หามือบ่เนาะ อันแรกกันแต่ว่าได้กินเนี่ย กันแต่ว่าได้กินนี่แม่ น่า
โอคาเร อภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขินาปตาขินานิกาตวะนรพันตาเต
หลานสองสามคนผู้ใดบ้าน
เด็กน้อยมาเอาเนี่ย
เด็กน้อยผู้ใดเป็นเด็กน้อยมาเอา
แม่ผู้ใหญ่ก็บ่ให้ซั่นหวะ
เขาที่แกเด็กน้อยก็บ่ได้แกแล้ว
อยากได้ผู้เฒ่าวะนี่เนี่ย เอาเลยเอา มาขายแล้วครับเลหลังนะครับเลหลังแล้วมา
ไปร้านไป ไปอีฝ่าเนี่ย
เอ้า